สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Neo Decor Design เราจะมาถ่ายคลิปใน My Condo ปิ่นเกล้านะคะ พอดีว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ย เป็นลูกค้าที่เคยจ้างเราทำบ้าน แล้วเขามีคอนโดปล่อยเช่าสามห้อง เรารับ renovate ให้ลูกค้า โดยพยายามจะคงของเดิมไว้ คืออย่างสิ่งที่ทำให้ห้องนี้เนี่ย เดิมทีห้องมันอายุคอนโดมัน ห้าหก ปีแล้ว ห้องก็เก่า สิ่งที่เราทำเนี่ยคือการทาสีใหม่หมดนะคะ ทั้งสีฝ้า สีผนัง ทั้งหมดเลยนะที่เป็นเทาอ่อนนี้ แล้วก็ ส่วนของผ้าม่านซึ่งเก่าแล้วก็นำไปซักให้ลูกค้าโดยใช้ของเดิม แล้วก็ติดตั้งกลับให้ทางลูกค้า ทาสีน้ำมันประตูทุกบานเลยนะคะ ได้ทาสีหมด ก็คือทาสีใหม่หมดนะคะ ทั้งประตูเพราะว่าเดิมทีมันเก่าแล้วทาทั้งประตูและวงกบ สีน้ำมันให้ห้องมันดูใหม่ๆขึ้น แล้วก็มีการซ่อมเฟอร์นิเจอร์หรือเฟอร์นิเจอร์ออกนะคะ ส่วนตัวครัวเนี่ยของเก่ามันก็บวมบวมน้ำหมดแล้ว แรกๆเป็นแบบนี้ แล้วก็บวมน้ำหมดแล้วเนี่ยเราทำใหม่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยครัวเราจะไม่เหมือนเป็นไม่ใช่มันคงไม่จริง จะเป็นมันไม้ เอช เอ็ม อาร์ เคลือบผิวเมลามีนนะคะ แล้วก็จาก top ที่โครงการเคยแถมครัว ครัวตัวนี้เนี่ย อันนี้คือเราใส่น้ำไว้เพราะเรา test น้ำใช้อ่างเก่ามันเลยได้ดูเก่านิดนึง แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นหินจริงหมดนะคะ แล้วก็ทาสีใหม่หมด ชั้นเดิมทีมีชั้นตรงนี้เอาออกเปลี่ยนเป็นชั้นสแตนเลส แล้วก็เป็นหินแกรนิตค่ะ ทาน้ำยากันซึมแล้ว ส่วนกระเบื้องบางอย่างเนี่ยมันเป็นคราบ ก็มันเป็นกระเบื้องเดิม คราบบางอย่างออกบางอย่างไม่ออก แต่ครัวเนี่ยทำให้ใหม่เพราะครัวเนี่ยจะเป็นจุดที่เสียเมื่อใช้มาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ อย่างระเบียงเนี่ยเราก็ทาสีใหม่ให้เข้ากับตัวห้องนะคะ ทั้งห้องครัวทั้งหมดเลย เพราะว่าให้ลูกค้าจะได้แบบผู้เช่าจะได้รู้สึกเหมือนอยู่ห้องใหม่หมด เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องนอน ไฟฟ้านี่ก็เปลี่ยนหลอดให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนหลอดให้ใหม่ ส่วนเบาะตัวนี้เนี่ยก็คือของเดิมที่โครงการแถมคือมันย้วยไปหมดแล้ว ทางเราก็ทำการนำเบาะเนี่ยไปทำใหม่ให้ แล้วก็เลือกสีโดยเอาสีชาร์จสีมาให้สีเบาะเนี่ยมาให้ลูกค้าเลือก เลยเราทำเป็นภาพ ทรี ดี ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ ก็คือเบาะไซส์เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เพิ่มความแน่นของฟองน้ำขึ้น ซึ่งลูกค้าเนี่ยในกรณีเป็นคอนโดปล่อยเช่าทุกอย่างจะต้องแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะเน้นความแข็งแรงใช้งานได้ยาวๆ แต่ก่อนเนี่ยตรงบริเวณนี้มีตู้นะคะ เป็นตู้ของไม้ particle ของโครงการแถมให้ แล้วก็ลูกค้ารื้อทิ้งเพื่ออยากให้ห้องดูกว้างขึ้น แล้วก็ซ่อมทางเราก็ซ่อมพื้นกระเบื้องยางตรงส่วนนี้ให้นะคะ ส่วนตามในห้องนอนเนี่ย เหมือนกันค่ะทำผ้าม่านทาสีนะคะ แล้วที่เหลือก็เป็นการทำความสะอาดให้ลูกค้า แล้วก็เดิมทีเขามีที่นอนเก่าแล้วก็คือขนทิ้งไปให้ แล้วก็ให้เขาใส่ของใหม่ แล้วก็ซ่อมเฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรให้ลูกค้า บางทีเขาบานเสียอะไรเสียก็คือซ่อมแซมให้เขานะคะ ก็ง่ายๆสำหรับห้องนี้จะเป็นแบบนี้อยู่ประมาณสามห้อง นะคะมาห้องที่สองนะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องสตูดิโอนะคะจะเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือชุดครัว ชุดครัวชุดนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะรื้อของเก่าที่โครงการแถมรื้อทิ้งทั้งหมดแล้วก็ทำใหม่เป็นไม้เมลามีนเคลือบผิวนะคะเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ เคลือบเมลามีน แล้วก็ใส่ top หินใหม่ top หินเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสามห้องแล้วก็ใส่ตะแกรงสแตนเลสทาสีผนังสีฝ้าใหม่ทั้งห้อง ส่วนตู้เก่าเนี่ยก็คือจะมีปรับบานแก้ไขพวกบานพับหลุดซ่อมแซมเปลี่ยนน็อตต่างๆนะคะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เดิมที่เป็น top ดำทั้งหมดเนี่ยเราติดโฟมิก้าลายหินสีดำให้ลูกค้าตั้งแต่ตู้ทางเข้า ซึ่งชุดนี้เป็นของแถมของโครงการทุกอันเลยค่ะที่เป็น top สีดำก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ตู้เตี้ยนะคะอันนี้เป็นตู้ทีวีส่วนนี้เหมือนตู้เสมือนโต๊ะกลาง อันนี้ตู้ข้างเตียงจริงๆแล้วตู้มันเก่าแล้วแหละเราก็มาช่วยเขาติดโฟมิก้าแล้วก็ใส่ขาตู้ให้ลอยจากพื้นเพราะเวลาพวกไม้ particle เวลาจะเสียเนี่ยมันจะเสียจากการโดนน้ำและความชื้นนะคะเราจึงใส่ขาให้ลูกค้าเพราะว่ายิ่งลูกค้าไม่ได้อยู่เองเวลาใช้ไปเหมือนว่าลูกบ้านที่มาอยู่อาศัยเนี่ยถูพื้นหรือทำน้ำหกตัวเฟอร์ลอยตัวพวกนี้จะไม่เสีย ทำให้เขาคงทนยิ่งขึ้นคือใช้ให้คุ้มและส่วนผ้าม่านเนี่ยเราก็ซักให้ลูกค้าใหม่แล้วก็มาติดแขวนกลับให้ลูกค้าแล้วก็เบาะนี้ก็เปลี่ยนให้เหมือนเดิมค่ะเบาะยวบ เราก็ไปซ่อมแซมลูกค้าเอาสีเดียวกันหมดเลยสามห้องประตูทุกอย่างทาสีใหม่หมดนะคะ กระทั่งถึงระเบียงก็ทาสีใหม่ให้แก่ลูกค้าไป สำหรับห้องสตูดิโอเนี่ยก็ทำประมาณนี้นะคะ งั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งที่จะคล้ายๆห้องนี้แต่ mirror กันห้องที่สามแล้วนะคะห้องนี้เนี่ยเป็นสตูดิโอเช่นกันจะเหมือนห้องที่แล้วนะคะแต่ mirror ฝั่งกันเช่นเดิมค่ะลูกค้าจ้างทำครัวทุกห้องทำใหม่ เดินประปาแล้วก็ถอดชุดครัวเดิมหรือ ทับตู้เก่าของเขาซ่อมแซมตู้ที่เสียแล้วก็บานพับหลุดมั่งอะไรบ้างนะคะแล้วก็ซ่อมแล้วก็ติดโฟมิก้าให้ชิ้นงานดูใหม่ขึ้น ส่วนผ้าม่านห้องนี้เนี่ยเราตัดเย็บใหม่ให้ลูกค้านะคะ เย็บใหม่ให้ลูกค้าหมดแล้วก็เบาะก็ทำใหม่ด้วยส่วนห้องนี้เนี่ยพื้นเดิมเนี่ยเสียหมดแล้วเราได้ทำการรื้อพื้นแล้วก็ปู เอส พี ซี นะคะใหม่ให้ลูกค้าทั้งห้องโดยเราเลือก material ทั้งหมดเนี่ยนำมาให้ลูกค้าดูระหว่าง material พื้นสีทาผนังโฟมิก้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าหินหรือว่าสีไม้เฟอร์ แล้วเขาก็จะพยายามเอาให้คล้ายๆของเดิมเพื่อว่าเหมือนของเก่ากับของใหม่เนี่ยทำแล้วให้มันเข้าเซตกันจะได้ไม่ต้องดูขัดแย้งให้ดูเป็นธีมเดียวกันประตูก็ติดตั้งใหม่ทาสีใหม่นะคะเพราะว่าประตูเก่าเนี่ยเป็นประตูเอ่อ ประตูเก่าเนี่ยเป็นประตู จำชื่อไม่ได้ ประตูเก่าเอาไว้ว่าประตูเก่าเสียแล้วแล้วก็ติดตั้งใหม่แล้วก็ทาสีใหม่ให้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปการซ่อมแซมคอนโดให้กับลูกค้าเก่าของเรายังไงแล้วฝากแฟนเพจทุกท่านกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เลือกใช้บริการ Neo Decor Design นะคะสำหรับงานตกแต่งบ้านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ